สมเด็จพระศรีสุริโยไทย วีรสตรีแห่งตำนาน ทรงออกศึกหาญกล้า หลั่งเลือดทาบทาเพื่อปกปักรักษาแผ่นดิน ครั้งแล้วครั้งเล่า ที่ท้องทุ่งมะขามหย่อง คือสักขีพยานแห่งการเสียสละของกษัตริย์ไทย ผืนแผ่นดินแห่งนี้ รองรับกระแสธารแห่งพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ จนยากที่คนไทย จะลืมเลือน